สวัสดีค่ะ หญิง ธิติกานต์ค่ะ ขอเชิญชวนน้องๆเยาวชนนะคะ ที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า ปีค่ะ ร่วมส่งผลงานโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นพี่หญิงเนี่ยเคยเออออกค่ายอาสานะคะ เพื่อที่จะไปรักษาทำหมัน สัตว์ป่วย หมาแมวนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็สามารถร่วมส่งผลงานกันมาได้เลยนะคะ เพื่อเข้าคัดเลือกค่ะ รับทุนดำเนินโครงการให้เกิดขึ้นจริงจำนวน ยี่สิบ ทุนนะคะ มูลค่ารวมถึง เจ็ดแสน บาทเลยนะคะ น้องๆค่ะ กับโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย ปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง แล้วนะคะ น้องๆนะคะ สามารถส่งผลงานได้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์ จิตสำนึกรักเมืองไทย ดอท คอม ค่ะ พี่หญิงขอให้กำลังใจน้องๆค่ะ ที่มีจิตสำนึกที่รักในการทำความดีในการอาสานะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมองว่าการทำอาสาไม่ได้มูลค่าเพิ่มใดๆ แต่อย่างน้อยๆค่ะ ตัวเรามีความสุข และเราก็สามารถแบ่งปันความสุขด้วยแรงด้วยใจของเรานะคะ ให้กับหลายๆคนหลายๆโครงการได้ ให้กำลังใจกันนะคะ แล้วสังคมของเราจะมีแต่ความสุขค่ะ โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย ร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างสรรค์สังคมไทย จัดโดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ